วันเนี้ยพี่จะเป็นรีวิวให้ดู
ขี่ให้ดูดีกว่านะ
ซ้อมตอนเช้า ทุกคนรู้ไหมว่าเวลาเท่าไหร่
เอ็ดเจ็ดครับ ไปพี่เตะสองก็ถึงนู่นแล้ว
เออ ถ่ายแม่งแบบ
ร้อยเมตรร้อยเมตรแรกนี่คือ
ยางเส้นละแปดร้อยหายไปแล้วสี่ร้อย นะโอเคก็ผมผมวิไลนาสามร้อยหกสิบองศาเหมือนเดิมแล้ววันนี้ก็ เปิดตัวแบบอลังการงานสร้างไม่รู้ว่าเขามาถ่ายคลิปเราตั้งแต่เมื่อไหร่
เดี๋ยว ไม่ได้ตั้งใจพี่ก็เห็นว่าเอ้ยทำอะไรวะก็ดูคันนู้นเช็ดรถอยู่หน่อยประธานเมย์
ไม่ได้ตั้งใจใช่ปะ ไม่กำลังนี่ไงกำลังเซ็ตรถคันนี้อยู่ว่าจะเอาไปลองกับ
เออ
มังกี้คันสีฟ้าอยู่
เฮ้ยคันสีฟ้าลูกที่แรงๆอะนะ
บอกแรงเออบอกว่าแรง เจอได้นะ อาร์เจอาร์เจอะไร
เออ
โอ้แรงยัง นี่เออเอาไหนๆก็ถ่ายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเรา
อ้าว
เปิดตัว Msxopen ให้เต็มที่เลยหลังจากที่เราไปแข่งที่สนามคลองห้ากันมานะ เราจะได้รู้กันว่ารถคันนี้ ก่อนที่เราตอนนั้นน่ะเรายังไม่ยังไม่ได้ตามไม่ได้ให้ดูใช่ไหมที่เรารีวิวไปอ่ะ
ใช่
เราก็รีวิวเสร็จปุ๊บบอกนู่นบอกนี่เราก็ไปแข่งกันเลยแต่ตอนเนี้ย คือพี่ทำการเปลี่ยนล้อเป็นล้อสิบเจ็ดแล้ว
อ๋อนี่นะ
อ่าคือทรงเดิมมันอ่ะคือเป็นล้อสิบเจ็ด
อ๋อ
เราก็ได้กลับเป็นทรงเดิมมาแล้วเนี่ยทรงเดิมคืออย่างนี้
อ๋อ เฮ้ยโอ้ย
นี่แล้วก็อย่างที่ทุกคนถามวันนั้นว่า
แม่งหล่อ
เฮ้ยพี่ตอนไปบอกมันเป็นสีดำไม่ใช่เหรอมันเงาเงา
เอ้ยวันนั้นที่เราแกะที่สนามนี่หว่าพี่
ใช่ก็คือแบบว่าซูเปอร์ดิ้งบอกว่าเฮ้ยพี่ พอเวลาออกตัวปุ๊บอะ
มัน
รถมันถอย
มันลื่น
มันลื่น เราก็จัดการเลยน้ำมันราดเลยแกะแม่งหนังเบาะออกเลยก็เลยเออกลายเป็นสีเทาเหมือนที่เห็นในคลิปที่ผ่านมาที่แล้วก็ไปลองไปกด
<laughs> เรียบร้อย
คลิปที่แล้วดูแล้วกันว่ามันเป็นยังไงตอนนี้ก็เลยเอาเบาะ
Okay.
อีกอันหนึ่งมาใส่ที่เรียบร้อย สภาพที่เห็นก็จะประมาณนี้ครับที่พี่รีวิวเคยรีวิวไปแล้ว
ก็ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ใช่เราไม่ทำอะไรเพิ่ม
เปลี่ยนแค่ล้อลงไปชุดเดียว
เปลี่ยนล้อเพิ่มอ่าแล้วก็สเตอร์อะไรทุกอย่าง ก็เหมือนเดิมสิบหก ยี่สิบแปดและที่สำคัญเนี่ยพี่จะบอกคือเครื่องตัวนี้มันไม่ใช่เครื่องของมัน อ่าบอกก่อนนะ
เครื่องคันไหนอะพี่
เครื่องอันนี้เป็นเครื่องรถลูกค้า
เฮ้ยเที่ยวไปแข่งกันนะ
ใช่ที่เอาไปแข่งอันนี้จริงๆเลยนะไม่ไม่ได้ขิงนะอันนี้คือเรื่องจริงก็คือเครื่องอันนี้เป็นเครื่องรถลูกค้าคือเราประกอบเสร็จตั้งนานแหละเป็นรถลูกค้า เอฟ เอส เอฟ เหมือนกัน จะขึ้นของเอฟ
อืม
เอส เอฟ หกหกชักเจ็ดสเปคไว้เลยบอกไว้เลยนะ เราคือประมาณว่าแบบเครื่องมันเสร็จไม่ทันจริงๆคือแบบ
งานมันกระชั้นชิดนะพี่
มันกระชั้นชิดจริงๆแล้วก็อย่างว่ามันเซ็ตรถหลายคันบางทีเราไปแข่งหมดมันสิบคัน
โอ้
แล้วกว่าเราจะเซ็ตเทสเซ็ตเครื่องเซ็ตนู่นเซ็ตนี่เสร็จก็โอ้อันนี้ดีก่อนที่จะแข่ง นอนดึกมาทุกคืน
คันนี้ไม่ได้ซ้อมเลยนะ
คันนี้ไม่ได้ซ้อมตอนแรกอ่ะกะไปซ้อมมสิบสี่ไปนั้นน่ะที่เราไปอ่ะที่ผมไปถ่ายคลิปอ่ะอ่า
ฝนตก
ฝนมันตกแล้วก็ ล้อ ล้อหลังสเตอร์หลังอ่ะกับโซ่มันมีปัญหา
มัน มัน มันสาย
อ่ามันส่ายแล้วก็มันโหลดข้ามฟันพอเราไปขึ้น dyno เสร็จปุ๊บแล้วมันส่ายก็เลยมันไม่โอเค
มันอ่านค่าไม่ได้
อ่าเราก็เลยเอ้ยไงไม่ได้ซ้อมตอนแรกก็กะจะลองวิ่งแต่แบบมันอันตรายกับตัวขี่แล้วก็กับเราด้วยเนี่ยก็เลยแบบเอ้ยงั้นไม่ต้องวิ่งดีกว่าจูงก็ไม่ได้จูงก็เลยแบบอัน open เราจอดไว้เฉย
ก็ไปท่านั้นเลยอ่ะ
เราไป อ่าเราก็เลยไปทำซ้อมคันนู้นคันนี้ เราก็เลยกลับมาเอาวะเปลี่ยนล้อไหนๆก็ ล้อแม็กล้อหลังใส่แม่งเลยใหญ่ก็ใหญ่วะหนักก็หนัก
ล้อเดิม
ล้อเดิมเราก็เลยใส่ไปเลยตัดบงตัดบูอะไรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ แล้วก็วิ่งหน้าร้านรอบเดียวอ้าน
โอ้ยอ๋อคืนนั้นเอ้ยวันนั้นดิที่วิ่งรอบเดียวแล้วเก็บรถเลย
ใช่แล้ววิ่งหน้าร้านรอบเดียวแล้วเก็บรถรถจูนเก็บนู่นเก็บนี่ปุ๊บวิ่งเก็บรถเลยแล้วก็ ไปสนามเลยไปหวดกันเลย
ครับ
ซ้อมตอนเช้า ทุกคนรู้ไหมว่าเวลาเท่าไหร่
รันแรกรันแรก
เวลาดีที่สุดคันนี้นู่นถามประธานเมย์
เอ็ดเจ็ดครับ นี่นี่เดี๋ยวหาว่าขิงเดี๋ยวให้ดูคลิป
อ่าไหนไหน
ดูดูคลิปก่อน
ให้เวลาแป๊บนึง
นี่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 
หามาหลอกนะเดี๋ยวนะ ดูออกตัวออกตัว โอ้ยรถทะยานนะ
แม่แม่ ตึ๊ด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  สิบเอ็ดเจ็ดนะ
ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ร้อยเจ็ดครับทุกคนอ่าก็เลย
ร้อยเจ็ดสิบ
ตอนนั้นซ้อมตันเดียวเก็บรถเลยพอเรารู้แล้วว่ารถเราต้องการอะไรแต่คือว่า
เก็บรถ
เราก็ไม่ได้เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่หรอกตอนแรกกะจะเปลี่ยนสเตอร์
ก็ไม่ได้เอาไป
อ่าสเตอร์ไม่มี
<laughs> เบอร์ก็ไม่ได้เอาไปพี่เออ
เราไม่ได้เอาไปแล้วก็เอาว่าวิ่งแม่งอย่างเงี้ยเลยก็เลยไปประมาณนั้นเลยได้วิ่งสภาพนั้นไปเลยก็วัดดวงกันเอาก็เหมือนที่บอกครับวัดดวงเราคือ เกียร์โยงหัก
แล้วถ้าอยู่ในล้อสิบเจ็ดเนี่ยมันเร็วกว่าไหมพี่
ล้อสิบเจ็ดก็ก็เร็วครับเพราะว่าล้อมันเบากว่าอันนี้คือล้อเดิมเนี่ย ล้อเดิมหนัก
โอ้อ๋อนี่ล้อที่เราแข่งอะนะ
ใช่หนัก
ล้อสิบสองอะนะ
มันหนักยางอ่ามันหนักยางครับทุกคนแล้วก็
โอเพน หนัก
ก็ประมาณนี้เนี่ยล้อเจ็ดอะไรก็ประมาณนี้ท่อถุงแล้วก็ประมาณเนี้ยก็เดี๋ยวเนี่ย
ใช่
วันเนี้ยพี่จะไปรีวิวให้ดู
ขี่ให้ดูดีกว่านะ
โอ้เดี๋ยวออกให้ดูเลยว่าแต่ไม่รู้ว่าจะออกแต่ผมก็กลัวอย่างเดียวอ่ะ ยางมันยาง slick อ่ะ
มันไม่เหมาะกับถนนนะนะ
คือยาง slick มันไม่เหมาะมาบอกไว้เลยครับมันไม่เหมาะสภาพถนนแบบนี้ทุกคนยาง slick มันเหมาะสนามแข่งอย่างเดียวที่เขา close track มาแล้ว
Okay. ใช่
อ่าแต่ถ้ามันไปเจอถนนอย่างเงี้ยไม่รู้ว่ามันจะเอาถนนหรือเปล่าก็ต้องคอยติดตามดูแล้วกันว่าพี่จะเอาอยู่ไม่อยู่แต่พี่บอกเลยว่าคันนี้มันมันสุดติ่งกระดิ่งแมวเลยนะ
เดี๋ยวไปดูกันดีกว่ามา
ก็ไม่มีใครไหวอะวันนั้นน่ะก็บอกเลยก็เวลาดีที่สุดอะอ่าเอาเอาง่ายๆนะ
<laughs>
สำหรับ การรีวิวเนี่ยเออผู้
โอเพน
open เนี่ยมันก็ประมาณนี้แหละ
ไม่ได้โอเพนเราลูกเล็กจังอะ
เอาก็บอกแล้วเครื่องรถขี่เล่น
อ๋อเครื่องรถลูกค้า
เออเครื่องรถลูกค้ามาใส่เราไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาใส่คันนี้ก็
เออ เดี๋ยวไว้ส่งงาน
เครื่อง เอาตรงๆก็บอกเลยเครื่องของมันจริงๆอ่ะตอนแรกคิดว่าจะขึ้นเป็นเจ็ดสี่ แต่มันไม่ทัน
ถ้าโอเพนจริงๆเออโห
อ่ามันไม่ทันจริงๆอ่าเดี๋ยวเราไปดูการออกตัวกันดีกว่าไปโอเคครับก็มาถึงที่ลองรถกันแล นะครับน้องๆทุกคนตอนนี้ก็พี่ได้สตาร์ทรถไม่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดคันเร่งให้ดูว่า ยางเนี้ยมันจะเอาถนนหรือเปล่าแล้วว่า รถมันจะพยศแค่แค่ไหนมาดูกันดีกว่า
burn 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 ก่อนนะพี่ burn ก่อน อากาศชื้น เอาอยู่เอาอยู่ ลื่นไปอ่ะ
ออกแบบเบาๆดีกว่า
อุณหภูมิยางไม่ได้ด้วยเอาใหม่เอาใหม่เว้ย
เมื่อกี้ ที่ออกอย่างนั้นน่ะเพราะว่ามันออกแรงไม่ได้
น่ากลัว
มันเลยต้องออกเบาๆแล้วโอ้โหไปเพราะว่าถ้าเราออกแรงปุ๊บแบบเหมือนรอบแรกอ่ะมันจะ
สะบัด
มันจะปัดเลยได้เดี๋ยวลองเอาไหมครับเดี๋ยวลองออกแรงเต็มให้ดูอีกรอบนึง
Okay. โอ้โห
เดี๋ยวอ่ะ
มันเร็วไปพี่
เออแบบ
เตะสองก็ถึงนู่นแล้ว
ใส่แม่งแบบ
ร้อยเมตรร้อยเมตรแรกนี่คือแบบโอ้โห
บอกแล้วไอ้เหี้ย คือมันออกบอกคือผมบอกแล้วไงว่า ถ้ามันเป็นยาง slick อ่ะ มันไม่เหมาะขนมแบบนี้จริงๆ
คือแนะนำว่าให้น้องๆอ่ะไปสนามนะถ้ามีเวลา
ใช่อ่า เนี่ยดู ดูดิ ขนาด burn แล้วแบบมันกินเต็มหน้านะมันไม่ได้กินแค่โค้งนะมันกินเต็มหมดเลยเออมันกินเต็มหมดเลยเนี่ยดูดิ
กินหมดเลยเนี่ยเอ้ยเออหน้าเดียวกันเลย
ใช่มันมันยังจับไม่อยู่เพราะว่าแบบ
เนี่ยดูดิมีลายเซ็นด้วยนะ เห็นไหม
แต่ไม่เยอะใจแป้วเลยแบบโอ้โห
โอ้ ไม่ผมว่าเอาแล้วเองเกาะกลางแน่เลยขึ้นขึ้นนู่นแน่เลย แต่คือรถรถมันเร็วอ่ะรถมันเป็นระดับแบบโอเพนอ่ะนะ
ใช่ open แล้วมันก็ประมาณนี้แหละดีนะที่ยังเครื่องมันยังไม่ open เต็มที่ถ้าเครื่อง
นี่
open เต็มที่นะ
พูดง่ายเนี่ยเครื่องเครื่อง touring อะเนี่ย
ใช่นี่คือ touring ถ้า open เต็มที่นะแบบบอกเลยแบบแบบ
เอาไม่อยู่
เอาแบบ ตอนนี้ความเร็วเข้าเส้นแบบที่เรายังไล่แบบไม่เต็มร้อยมันประมาณอยู่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
ผมว่าถ้าเป็นเครื่อง open น่ะความเร็วต้องอยู่ประมาณร้อยเก้าสิบ
ร้อยเก้าสิบ
ใช่
ก็ถือว่าเร็วมากนะร้อยเก้าสิบ
เกือบสองร้อยอ่ะเอาง่ายๆเลย
เวลานี่ลงเห็นเห็นอะ
ใช่เวลานี้แบบไม่ต้องห่วงอันนี้น้ำมันก็เป็น อี แปดห้า นะไม่ใช่ไนโตนะครับ
เออใช่เมื่อกี้เมื่อกี้เรายังดูดดูดรถในในร้านอยู่เลย
อีแปดห้าน้ำมันปั๊ม อ่าเมื่อกี้อยู่รถในร้านมันใส่ว่าน้ำมันหมดเป็นน้ำมันปั๊ม อี แปดห้า ยูนี้
โอ้ยดูดิ
ระยะประชันชิด ดูดิ
เฉียวเลยเนี่ย
เอ้าไม่ไม่เฉียวโดนแล้วด้วยเห็นไหม
โอ้ยโดนนี่หว่าเนี่ยมีรอยดำๆอ่ะโอ้ยดีนะอาจารย์
เออ เยอะ
โอ้ แต่ก็ ถือ
โอ้แต่พูดถึงแล้วมันเป็น open แล้วมันจะโอ้โห
มันคุมยากกว่านี้ไงพี่
นี่มันจะไม่ไม่ชนเลยเหรอเนี่ย เนี่ยเอางี้เลยว่ะน้องๆว่าแบบสุดไหม open ของพี่ประมาณว่าแบบมันเจ๋งหรือเปล่า มันเป็นยังไง
Open แอล เอ็กซ์นะดูทรงดูทรงดูทรง
ส่งเลยครับฮะ
ดูดิ
มันคู่อ่ะมันคู่กับคนหล่อมันธรรมดาอยู่แล้วนะ
อ๋อไม่ค่อยแอคเลยอ่ะเออ
โห
นี่นี่คนนึกว่ารถจักรยานเนี่ย
น้องบอกว่าเฮ้ยพี่เลิก act ได้ละโอเคครับผมเลิก act ก็ได้ เนี่ยครับก็ประมาณนี้สำหรับคลิปเนี้ย
ผม test กันให้ดูหอมปากหอมคอนะ
ก็อย่าลืม หาแข่งของคือว่าเอาให้ดูเต็มที่แล้วว่า จอดออกเป็นยังไงสภาพรถล้อสิบเจ็ดแล้วมันเป็นแบบไหน
ใช่
อาการรถออกแล้วมันคุมยากไหมง่ายไหมก็ ถ้าผมบอกไว้ก่อนว่าถ้าที่ย้ำอ่ะถ้ามันเป็นสนามอ่ะ มันจะคุมง่ายกว่านี้แต่ถ้า
มัน ใช่
ถ้ามันคุมง่ายอ่ะในสนามมันหนึบอ่ะมันก็จะน่ากลัวกว่านี้นะก็ประมาณนี้แหละครับทุกคนพอปากคอแล้วสำหรับ
Okay.
Msxopen ของพี่ก็ก่อนจะไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์และ subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะ ช่องวิรามอินทราสามร้อยหกสิบองศาแล้วก็เพจร้านพี่ Spice Racing by ช่างวิทย์เหมือนเดิมเฟซพี่ก็วิตรามอินทรา นะจ๊ะ อย่าลืมนะจ๊ะสำหรับทริปนี้เอ้าเอมีมีนี่ดิ
อือ
ช่องช่องเอช่องอะไรนะ
หาเรื่องออกอะครับ
หาเรื่องออกหาหาเรื่องหาเรื่องเที่ยวหาเรื่องออก
ฝากด้วย หาเรื่องออกหาเรื่องเที่ยวคือช่องพี่เมย์ครับฝากไว้ด้วยนะ
อ๋อฝากอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์เอไว้นะครับหาเรื่องออกแล้วก็
ใช่ขอบคุณมากครับ
ของผมแหละสำหรับทริปนี้แล้วก็ไปกันดีกว่าเออแล้วเราจะกลับยังไงอ่ะดับแล้ว
ก็ ก็ทิ้งไว้นี่ก็ได้พี่เนี่ยไว้เอาไว้พิงกำแพงไว้ก่อนก็ได้ เฮ้ยเออเดี๋ยวค่อยเอารถมาเอาก็ได้ ไม่หายหรอกโอ้ยใครจะเอารถ รถสภาพอย่างนี้ เออ ไป อ่ะเฮ้ย
กลับ
กับฟีโน่ตัวแรงเราไง
เออพี่ต้องกลับ เออก่อนที่ก่อนกลับไม่ได้ตามไม่ติดเดี๋ยวรถก็
ทิ้งเลยแล้วกันเนี่ยไปแล้วไปแล้วใครใครมาเอามาเอาได้นะ